ลากเร็วได้เลยพี่ ลากเร็วกว่าเดิมได้เลยครับ ง่ายอย่างเงี้ยครับพี่ เนี่ย ลากเร็วตามใจชอบเลย
ขึ้นรอยเลย
อันนี้ขนาดเหล็กมีสีนะ
อืม
ยังทะลุได้เลย
มันพลิกไม่ได้แล้วพี่
เดินไวหน่อยพี่เดินไล่ลากเลยครับโอเค
แสดงว่าต้องลดไฟลงอีกได้เลยเนาะ
ได้ครับเพราะว่าอันนี้เหลือเฟืออันนี้ขนาด30แอมป์นะ
เพิ่มได้ไม่60เนี่ย
ครับผมเราใช้ไม่ถึงอยู่แล้วครับ โอ้ เนียนเนียน
โอเค
อ๋อมันอาจจะต้องประมาณนี้ด้วยใช่ไหมพี่
เนี่ยที่งานที่จะต้องขึ้นจะประมาณนี้แหละ
อ๋อที่จะต้องขึ้นมันจะประมาณนี้เนาะ
พอนั้นก็ปุ๊บจะมีเหล็กปิดหัวมันหน้าโชว์
อ๋อครับ อันนี้คืองานจริงนะพี่นะ
ครับ เป็นเนี่ยพอมองด้านข้างมันคือนั่ง
อืม
เดินลอยอยู่บนเส
อ๋อ อันนี้คืองานจริงเลยครับ
ครับ
ก็เร็วเร็วกว่าเดิมเนาะ
โอ้
เร็วกว่าเยอะเลย
ถ้าไปใช้ลูกหมูแต่งนะ
<laughs> ครับ
วันละตัว
วันละตัว <laughs> ถ้าลูกหมูแต่งใช่ไหม
ลูกหมูแต่งวันละตัว
อันนี้แป๊บเดียว ครับผม โอเคครับผม
ความละเอียดมันเยอะเหมือนลูกหมูเลยอ่ะแต่มันจะไวกว่า
พอนั่นปุ๊บเราจะมี
ไวกว่าครับ
เหล็กแบนแปะปุ๊บ
ครับ
แล้วก็เชื่อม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 จะมีทางลงสี
อ๋อ